สวัสดีครับอัปเดตร้านใหม่นะครับ ร้านลักละหานทรายอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทำเลที่ท่านเห็นนี่ก็เป็นถนนนะครับ สายละหานทรายโนนดินแดงนะครับนี่ละหานทรายโนนดินแดงทางขวามือนี่จะไปละหานทรายนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ ที่มองไปเห็นนี่ก็ ไปที่อำเภอโนนดินแดงนะครับโนนดินแดงนะครับ นะไปโนนดินแดงนะครับ เส้นทางก็อยู่ใกล้เข้าละหานทรายประมาณหนึ่งกิโลนะครับ นะทางร้านนะครับนะนี่บริเวณทางร้านนะครับ เป็นร้านเก่านะครับ เป็นร้านเบาะนะครับ นี่เดี๋ยวเข้ามาชมบรรยากาศทางในร้านเลยนะครับนะ นะเดี๋ยวมาชมบรรยากาศร้านใหม่เลยนะครับ ผมนะ นี่เป็นร้านลักละหานทรายเครื่องเสียงมือสองอำเภอละหานทรายนะครับ มีสินค้านะครับ นี่ จัดวางแล้วก็ยังไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับนะวันนี้ยังไม่ขายนะครับ มาแค่โปรโมททางร้าน เฉยๆนะครับ ว่าถนนเส้น นะครับ สายละหานทรายนะครับ โนนดินแดงนะครับ มาจากโนนดินแดงนะก่อนเข้าละหานทรายประมาณหนึ่งกิโลนะครับ ติดกับถนนดำนะครับนะ นะมีบรรยากาศมาประมาณนี้นะครับนะสินค้าเดี๋ยวค่อยมาเลือกชมกันนะครับ มีสินค้าหลายอย่างนะครับนะหลายตัวนะครับเผื่อพี่น้องท่านใดอยากได้ตัวไหนนะครับ วันนี้อัปเดตสินค้ามาอัปเดตร้านนะครับนะ ใหม่กันนะครับนะเปิดประมาณวันที่หนึ่งนะครับ พฤษภาคมนะครับที่หกนะครับนะร้านใหม่นะครับ เปิด นะสินค้าเข้ามายังไม่ได้จัดเรียงนะครับนะขออนุญาตพี่น้องนะครับ ยังไม่ได้บอกราคานะครับ วันนี้แค่มาอัปเดตสินค้าให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ร้านอยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะ เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งนะครับโอเคนะครับขออนุญาตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมครับ